จะบอกว่าสวนผมนี้ตอนนี้เป็น ระบบ solar cell ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ปั๊มจุ่ม ครับ ปั๊มจุ่มครับอยู่ในน้ำห้อยที่เห็นสีขาวๆนะครับ ออกมาท่อ นิ้วครึ่งนะครับ โอ้น้ำแรงดีมากเลยครับ ใช้เป็นระบบสปริงเกอร์ ผมพาไปดู นี่แผง solar cell โซนนี้ สปริงเกอร์โซนนี้ใช้ solar cell ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ พลังงานฟรีๆครับ สุดยอด